ก็ดีใจแต่มีคนงงว่าอ้าวแล้ว
อืม
สี่สิบสอง ล้านมารวมกันเป็นคนคนเดียวได้อย่างไร
ได้ไง เพราะว่าก่อน
ไหนก่อนหน้านี้เคยบอกว่าจะไม่ให้กระจุกตัวจะให้กระจายสองใบก็พอ
อืม เต็มที่ห้าใบ
อา
เต็มที่ห้าใบนี่ได้ถึงเจ็ดใบ
อืม เอามาจากไหน
อา
ได้ยังไงอะ
จริงมันไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่การกวาดซื้อ
อืม อืม
เรียกว่ากวาดเนี่ยก็ไม่ถูกสักทีเดียวใช่ไหม
คือถ้าจะอธิบาย คือคือไม่ถูกซะทีเดียวคุณ
เต็มใจเสนอให้เขาทางแพลตฟอร์มสำหรับผู้ค้าที่แบบตัดรำคาญ
เออแล้วก็คือเหมือน เออแล้วผู้ค้าเขาเขาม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 าเข้ามาหาเอง
สมมุติว่า
อืม
อ่ะ
อย่างคนนี้นะคะเนี่ยผู้หญิงคนนี้คนนี้คือคุณไหม
ห้า
ซึ่งทีมงานเย็นนี้มีเคลียร์ของเราเนี่ยติดต่อถามเลย
แล้ว
อา
มาได้ยังไงเจ็ดใบ
ตกลงคุณไหม
อา
มาได้ยังไง
อืม
คุณไหมไม่ได้เป็นคนถูก
คุณไหมไม่ใช่เป็นคนถูกนะเขาเป็นผู้
เขาเป็นของ
เขาเป็นผู้ค้า
ค้านะเขาเป็นผู้ค้า
อ่าเป็นสาขาลอตเตอรี่บี เค เค นี่อ่า
อ่าเขาบอกว่าเฉพาะเพจนี้มีตัวแทนผู้ค้าสลากเนี่ยมากถึง
อืม
สามหมื่น รายด้วยกัน
อืม
อา
เวลาลูกค้าต้องการเลขอะไรนี่นะระบบจะมีการตรวจสอบว่าเลขเนี่ยอยู่ในมือผู้ค้ารายไหนบ้าง
ใคร
อืม
เลขตรงกันกี่ใบ
มีบ้าง อืม
อืม
ก็สามารถซื้อได้หมดอย่าว่าแต่เจ็ดใบเลยมากที่สุดเนี่ยสิบสองถึงสิบเก้าใบที่ตรงกันก็มี
อืม
อันนี้มันคือ Big Data แล้วเนาะพี่เนาะ
เพียงแต่ไม่ถูกรางวัลใหญ่เท่านั้นเอง
เนี่ยมันคือ
อา
Big Data แล้วคุณผู้ชมนั่นหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่าสมมุติว่าท่านเป็นผู้ค้าที่มีโควต้าจองซื้อสลากล่วงหน้าท่านไปได้รับมาเสร็จปั๊บท่านบอกว่าไม่เอาแล้วมันหมดยุคจะต้องไปเดินไปเร่ขายตามข้างถนนร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยค่าน้ำค่าข้าวก็ไม่
อืม
อา
คุ้มดังนั้นปุ๊บพอมันมีแพลตฟอร์มตรงนี้เข้ามาปั๊บพอท่านได้เลขมาปุ๊บท่านก็คีย์เลขเข้าไปในระบบว่าท่านมีเลขฉบับเท่าไหร่เท่าไหร่จำนวนกี่เล่มยังไงปุ๊บ
อืม
อืม
ปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วมันก็จะประมวลเข้าสู่ Big Data ก็คือคลังข้อมูลขนาดใหญ่ว่ามีผู้ค้าคนไหนบ้างมีเลข
อืม
อืม
อะไรบ้างอยู่ในระบบเวลาท่านจะซื้อปุ๊บเขาจะให้ท่านใส่ตัวเลขว่าท่านอยากได้เลขอะไรเข้าไป
อา
เก้าสี่สี่สาม
หกหลัก เออ
สามศูนย์แปด
ศูนย์ห้า
แล้วมันก็จะดูว่า
สามศูนย์แปด
สมมติฉันฉัน
match
อ๋อขอโทษ
match ทั้งหมด
ดิฉันอยากได้สามศูนย์
ขอโทษ
เออ
ห้าไง
อันนี้ยัง move on จากรางวัลที่หนึ่งไม่
ใส่ไปสามศูนย์ห้าไง
เออ
ได้ขอโทษ
มาหมดยี่สิบใบจ้ะเอาหมดเลยจ้ะเป็นไง
เออ
อ
จ๊ะมาหม
มันก็
า
ใช่
ดเลยจ้ะ
เลยจะไป match ให้หมดเลยว่าในระบบ Big Data ที่เขามีทั้งหมดเนี่ยที่เหลืออยู่ตอนนี้เลขที่พี่ปุ้มอยากได้เนี่ยมีเลขอะไรบ้างของใคร
เออ เออ เออ
อืม
เออ
ของใครเนี่ยเขาไม่ได้บอกเรา
อืม
เออของใครเนี่ยระบบเขารู้ส่วนคนที่มาซื้อก็คืออ่ะได้แล้วก็สบายใจก็เก็บเอาไว้ในเหมือนกับเขาจะมีเป็นตู้เซฟเก็บเอาไว้ของเขา
อืม อืม
อา
แต่ว่าเป็นอยู่ในออนไลน์